สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพุธค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 สิงหาคมค่ะ ไพ่แนวเรื่องทั่วไปขึ้นไพ่คำพิพากษา จะได้รับข่าวสารบางอย่าง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านความคิด ความรู้สึก หรือเหตุการณ์โดยรวมในชีวิตก็ได้ค่ะ เรื่องการเงินนั้นขึ้นไพ่เดท รายจ่ายเยอะนะคะ รายรับไม่เป็นไปตามที่หวัง มีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองทำให้เครียด ไหนจะเรื่องหนี้สินที่ต้องจัดการอีก การเงินที่พอจะหามาหมุนได้ อาจจะมาจากการนำทรัพย์สินเก่าออกมาขายค่ะ ไพ่การงานขึ้นนักมายากล The Magician นะคะ มีโอกาสดีๆ ผู้ใหญ่มอบโอกาสดีๆให้ งานก้าวหน้า ผลงานได้รับการยอมรับ ถ้าจับงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน คุณก็สามารถจัดการทุกอย่างได้ดีมาก บางท่านอาจจะทำการเปิดธุรกิจใหม่ หรือได้งานใหม่ตามที่ตั้งใจไว้ก็เป็นได้ค่ะ สำหรับสุขภาพนั้นเป็นไพ่ราชาถือเหรียญแข็งแรง แต่การพักผ่อนน้อยอาจจะทำให้มีอาการไมเกรนกำเริบได้ค่ะ เรื่องความรักเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ ถือว่ามีความลับอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากยังโสดอยู่ก็ให้ระวังความสัมพันธ์แบบลับๆ ไปแอบรักแอบชอบคนที่มีเจ้าของแล้ว ต้องคบแบบหลบๆซ่อนๆ เปิดเผยไม่ได้ ถ้าหากมีคู่แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้ ช่วงนี้มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ ถ้าสังหรณ์เกี่ยวกับอะไรในเรื่องความรักมักจะเป็นจริงค่ะ